สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เด้อครับพี่น้องวันนี้เอาบุญมาฝากพี่น้องเอาบุญมาฝากนะครับ ผมตอนนี้ด้านหลังของผมเป็น องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ จังหวัดนครพนมวันนี้วันพระพี่น้อง วันนี้วันพระเอาบุญมาฝาก FC FC จะได้เขาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ ร่ำรวยเจริญเจริญเด้อครับผมขอพรเอาพี่น้องครับผมขอพรเอาเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าองค์พระยาศรีสัตตนาค พระยาศรีสัตตนาคราชนะครับ ผม จังหวัดนครพนม ครับองค์พระสูงสง่า คนทิ้งลูกพี่น้องอยู่ไกลเพิ่นคนทิ้งลูกศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ผมที่จังหวัดนครพนมช่างน้อยมาถวายพญานาคเจ็ดเศียรนะครับนะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้คือของช่างน้อยนะครับ ช่างน้อยมาถวายคือว่าช่างน้อยมาบนบานไว้ว่าให้การงานนู่นนี่นั่น ดีแล้วก็ให้ชีวิตครอบครัวช่างน้อยดีขึ้นดีขึ้นก็ได้สมดังใจหมายพี่น้องช่างน้อยขอพรไว้นะครับ คือว่า เรามาขอพรองค์ ท่านแล้วเราได้สมดังใจหมายแล้วก็มามาแก้ครับพี่น้องมาแก้คือว่ามามาถวายเดี๋ยวครับพี่น้องจำไว้ว่าถ้า ครอบครัวช่างน้อย มีการมีงานหลายๆมีเงินมีคำแล้วก็ ชีวิตครอบครัวดีขึ้นช่างน้อยถึงจะมาถวายครับพี่น้องช่างน้อยก็เลยมามาถวายตามที่ช่างน้อยพูดสัจจะไว้นะครับ ผม ครับพี่น้อง องค์องค์ใหญ่มากนะครับ ผม องค์ใหญ่มาก ครับพี่น้อง พี่น้อง FC บนแล้วพี่น้อง FC หลับตาอธิษฐานเอาพี่น้องเด้อ FC หลับตาอธิษฐานเอานะครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ ผมหลับตาอธิษฐานเอาเด้อ เอาบุญมาฝากพี่น้องนะบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากนะครับ ทางนั้นนั้นก็คือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวของเราเนี่ยครับ ตอนนี้ด่านด่านรถเปิดแล้วนะครับ ผมแต่ด่านด่านเรือยังไม่เปิดนะครับ ผมด่านเรือไม่ทันเปิดพี่น้อง ด่านเรือไม่ทันได้เปิดสปปลาวก็เป็นบ้านบ้านของแฟนช่างน้อยนะครับ ผมแฟนช่างน้อย แฟนช่างน้อยอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้ามสวรรณเขตครับผมอยู่คนละฝั่ง นะครับ ข้ามตรงด่านมุกมุกดาหารครับพี่น้อง ตอนนี้เรือเรือยังไม่ข้ามนะครับ ผมเรือยังไม่ทันเปิด ด่านเปิดแต่ด่านรถข้ามได้นะครับ ผมพี่น้องเฮาก็ได้มา มาไหว้มาอย่างหลายคนนะพี่น้องคนละวันนี้เป็นวันพระนะครับพี่น้องเป็นวันพระด้วยนะครับ พี่น้อง FC ท่านใดอยากมากราบมาไหว้ขอพรกราบมาได้เลยพี่น้องเด้ออยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง จังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ โอมาแมนมาไหว้สักการะมาไหว้อยู่จังหวัดนครพนมตัวพี่น้องมาแมนมุกดาหารเด้ <laughs> พญาศรีสัตตนาคราชอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับพี่น้องท่านไหนจะมาไหว้สักการะก็มาได้นะครับพี่น้อง มาไหว้ได้พี่น้องเด้อมาขอพรพี่น้องมาขอพรเออถ้าเรา เป็นนั่นดนดนจิตดนใจเฮามีตามที่เฮาขอพรเฮาก็มาถวายเพิ่นครับพี่น้องก็ตามคือว่าเป็นที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับพี่น้องเนาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ของช่างน้อยพี่น้องแล้วก็ของอีกหลายๆคนนะครับของชาวจังหวัดนครพนมและชาวจังหวัดอีกหลายจังหวัดครับพี่น้องที่เพิ่น ที่เพิ่นนับถือครับผม วันนี้เป็นวันพระอันพี่น้องเขาก็มาหลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้มาหลายคนอยู่ เอฟ ซี งามอยู่พี่น้องงามงามบรรยากาศ อากาศประเทศเพื่อนบ้านเฮาพี่น้องอากาศฝั่งลาว ตอนนี้ฝนก็จะสิตกแล้วครับผมตอนนี้ฝนน่าจะตกนะเป็นครึมๆฟ้าครึมฝนละ บ้านแฟนช่างน้อยอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องอำเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับเนาะจาก จากเมืองสะหวันนะเขตไปประมาณสิบกว่าโลถึงบ้านนะครับผม เดี๋ยวว่างๆจะได้ข้ามไปฟังเล่าครับไปเล่นบ้านแฟนช่างน้อยอยู่ก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ดูอยู่นะครับผม ครับพี่น้องอันนี้คือเป็นบริเวณด้านด้านหน้าองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องเอาบุญมาฝาก ก็เขาก็ลังไหลเข้ามาครับพี่น้องลังมาเรื่อยๆนะครับ ลังไหลมาเรื่อยๆครับผม นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ประมาณเที่ยงๆนะครับ โอเคพี่กลับครับพี่
ครับผมโชคดีครับพี่
ครับผม ด้านนี้ก็คือเป็น ด้านขายช่อดอกไม้นะครับบูชาคือว่าเราจะบูชาเท่าไหร่ก็ได้เอาเงินใส่ในในตู้นะครับผมแล้วก็เอาดอกไม้ไปไหว้นะครับผม ในตู้ครับพี่น้อง ครับ พี่น้องเขามาหลายเลยครับพี่น้องมาเยอะนะครับลานพญาศรีสัตตนาคราชครับผมครับ โอ้องค์เพิ่นงามงามพี่น้ององค์ปู่งามงาม องค์ปู่สูงสง่ามากนะครับองค์ปู่ มาไหว้ได้พี่น้องมาไหว้ได้พี่น้องท่านใดมาขอพรมาไหว้เพื่อว่า เป็นสิริมงคลต่อชีวิตต่อครอบครัวนะครับเนาะมาไหว้ได้ครับพี่น้อง วิ่งตรงมาอย่างเดียวครับผมจาก อำเภอเลิงครับผม ช่างน้อยมาคนเดียวนะครับเพราะว่าแฟนแฟนช่างน้อยไม่ได้มาด้วยเพราะว่า ให้แฟนช่างน้อยขายบัตรนาริตะไร้ล้ออยู่ที่บ้านครับผมช่างน้อยมาคนเดียว อันนี้คือที่นั่งพักผ่อนของท้ายรูปพี่น้องมันนี่ นี่คือด้านหลังองค์ องค์ พระญาศรีสัตตนาคราชนะครับผมด้านหลังคน เรื่องว่าตามาหอดเป็นแบบว่าเป็นเป็นอุ่นๆใจเลยครับพี่น้องมาถึงที่นี่คือเป็นอุ่นๆใจยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าช่างน้อยนับถือ นับถือพี่น้องช่างน้อยนับถือองค์ พระญาศรีสัตตนาคราชครับผม ล่มมาแล้วพี่น้องล่มมาแล้ว ล่มฝนมาแล้ว <laughs> ถ้าบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับผมบรรยากาศ โอ้พี่น้องนะอากาศที่นี่คืองามเลย บรรยากาศ อากาศดีมากนะครับ ฝนตกเลยพี่น้องฝนนะคุณฝนตกล่ะฝน ขาวฝนฝนได้พี่น้อง ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนพี่น้องแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ ลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว อยู่ดีไม่แห้งจะได้กลับที่บ้านเนี่ยพี่น้อง ด่านเปิดเท่ากัน แต่ว่าด่านด่านเลือดเนี่ยด่านรถด่านรถเปิดแล้วครับพี่น้องด่านเลือดรถเปิดแล้วให้มันแบบว่านั่นโดนจังน้อยจังน้อยข้ามไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศดูฟังเล่าพี่น้องไปดูบรรยากาศ บ้านแฟนช่างน้อยนะครับผมมันประเภทนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องเดี๋ยวช่างน้อยถ่ายให้เบิ่ง นี่คือที่ถ่ายรูปนะครับที่ถ่ายรูป งามพี่น้องงามงาม สวยงามมาก วันนี้พาพี่น้องมาเอาบุญนะครับมาเอาบุญ ที่นครพนม พี่น้องเบิ้งเลยพี่น้องก็รับตาอธิษฐานเอาพี่น้อง <laughs> เอาบุญมาฝาก รับตาอธิษฐานเอา นครพนมฮักแพง ของถ่ายรูป ข้าวจีข้าวจี ในรถ มาจากสปป.ลาวเลยพี่น้องเนี่ย รถมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับเพื่อนกันที่เพื่อนเพื่อนขามาไหวครับผมขามาไหวมาซื้อของ มาซื้อยังเนี่ยครับพี่น้อง รถคันนี้น่าจะวิ่งมาจาก บ่ทั้งหนองคายกับมาจากมุกครับพี่น้อง เพราะว่ามีด่านมุกเปิดสองด่านครับผมแล้วก็ด่านคือพูดง่ายๆคือด่านรถคือเปิดทุกด่านแล้วตอนนี้ แต่ว่าด่านเรือยังไม่เปิดนะครับ นี่เป็นร้านของฝากร้านของฝากหมูยอ ไปกินข้าวจี่พี่น้องไปกินข้าวจี่กันข้าวจี่ ตอนที่ช่างน้อยข้ามไปลาวช่างน้อยก็ซื้อประจำนะครับข้าวจี่ เมื่อกี้ก็สั่งไปสองอันแล้วครับพี่น้องสั่งไปสองอันแล้วให้น้องอ้อมกับน้องอาร์ม เราจะไปสั่งอีกสองอันให้แม่ด้วยให้พ่อด้วย <laughs> นี่ครับรถช่างน้อยจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม เอาอีกสองอันนะอีกสองอัน นะครับรถช่างน้อยจอดอยู่ตรงนี้นะครับพอดีมาจอดอยู่ร้านข้าวจี่พอดี สั่งข้าวจี่ก่อนเมื่อกี้สั่งไปสองอันแล้ว นี่จะสั่งไปให้แม่ โอ้มันมีมันมีหลายใส่มาตะกี้ คนเป็นขนมพี่น้องข้าวจี่ต่างหากนะ ข้าวจี่ต่างหาก บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีมาก จะจอดอยู่นี่ประจำเลยบ่
จ้าอยู่เส้นนี่แหละ
อยู่หม้องนี้เห็นบ่ อืม
แต่บ่เกินนี่ดอก
น้อง พี่น้องท่านใดมาเห็นร้านข้าวจี่กับอุดหนุนเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นจอดอยู่นี่ประจำนะพี่น้องขายบ่แพงนี่สามสิบห้าบาทนะครับข้าวจี่แล้วก็จะมีขนมขนมปังมันนี่มันใส่หยังพี่นี่
อันหมูยอกุนเชียงจ้ะ
โอ้สิเอาอยู่เอาหมูยอนำอยู่
แต่ว่าอันอันนี้มีหลายไส้อยู่
อืม
อันละสิบบาท
เอาไปฝากเดี๋ยวจะไปฝากน้องอาร์มอยู่จะเอาช็อกโกแลตไปฝากน้องอาร์มน้องอาร์มมักช็อกโกแลต สิบบาทกันหมดเลย
จ้ะอันละสิบบาท
ช็อกโกแลตนะครับเนี่ย อันไหนไส้หมูยอดิ
หมูยอหันมันจะเป็นตัวที่อันเทศให้สามสิบห้าบาทนี่แหละ
ฮะ อันนี้ไส้อะไรเนี่ย
อันนี้นมเนยอันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ชาไทยสังขยา
อ๋อเอาตามป้ายเลยใช่ไหม
จ้ะ
ช็อกโกแลต เอานมเนยไปฝาก
อันนี้หันฮอทดอกอันเนี้ย
นมเนยฝากน้องอาร์มก่อนพอแล้ว เอาน้ำ เอาข้าวจี่สองอันเป็นสี่อันพี่น้อง มีน้ำเปล่าขายด้วยหรอเปล่า
ไม่มีค่ะ
อืม ข้าวจี่พี่น้องข้าวจี่ ครับผมตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วครับผม พอดีพี่น้องแล้วเป็นข้าวจี่ข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่นครพนมแต่ว่าข้าวจี่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งลาวเนี่ยใหญ่ได้พี่น้อง อยู่สปปลาวใหญ่ได้พี่น้องช่างน้อยเคยกินแล้วอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเลยซื้อไปฝากแม่น้องอ้อมนะครับ ซื้อไปฝากแม่น้องอ้อมแล้วก็มีช็อกโกแลตให้น้องอ้อมน้องอาร์มครับผม ครับผมวันนี้มาเอาบุญมาฝากพี่น้องข้าวจี่สี่อันครับผม วันนี้เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนนะครับวันนี้พี่น้อง FC เขาเบิ่งก็ขอให้ร่ำๆรวยๆได้พี่น้องเด้อเขาเจ็บอะไรความไข่จะมี คิดถึงได้ก็ให้สมปรารถนาพี่น้อง นะครับจากนั้นก็มาไหว้ประจำนะครับผมมาไหว้ประจำแล้วก็มาอธิษฐานนะครับ ก็เสร็จแต่มาไหว้ครับพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นนู่นช่างน้อยอธิษฐานแต่ว่าให้ครอบครัวช่างน้อยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็งานการไหลมาเทมาประมาณสิเนาะตอนนี้งานก็หลายครับพี่น้องครอบครัวช่างน้อยก็ดีขึ้นดีขึ้นช่างน้อยก็เลยมามาแก้ครับพี่น้อง มาแก้นะครับผม เป็นไงมากมาถวาย มาถวายตามที่สัจจะเราพูดออกจากปากเราไว้นะครับ ว่าถ้าครอบครัวดีขึ้นหรือว่ามีเงินมีคำคือว่าครอบครัวเฮาดีเฮ็ดดีขึ้นครับพี่น้องก็เลย นำมาถวายตามเฮาไว้ช่างนกะอธิษฐานอธิษฐานใหม่แล้ว ขอใหม่อธิษฐานใหม่แล้วนะครับนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะพี่น้องว่าช่างน้อยอธิษฐานอะไรนะครับ ผมเดี๋ยวช่างน้อยจะบอกครับพี่น้องกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจไว้ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ช่างน้อยพาเพลิน YouTube นะครับผมช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้สักนิดครับผมขอขออนุญาตเดินทางกลับบ้านอำเภอเลิงนกทานะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ละลำด้วยครับเด้อขอบคุณเรื่องอะไรครับ